ค่ะ ก็อัยยาจากทีม Marketing ของ บี จี Condo นะคะ มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ของที่ เอ พี นะคะ ก็จริงๆต้องพูดว่าจากความรู้สึกแล้วอะค่ะ เราไม่มีทางเข้าใจในจุดที่เรายังก้าวไปไม่ถึงอะค่ะ เราเองก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งในองค์กร เราไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าจากมุมมองแล้วก็จุดยืนของพี่ๆที่มีความรับผิดชอบมากกว่าเราอะค่ะ การที่เขาตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่เคยไปอยู่ในจุดนั้นเลยนะคะ แล้วก็หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าผู้อ่านหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่าได้ทั้งความเข้าใจแล้วก็ความเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของผู้ใหญ่นะคะ ที่วันหนึ่งเองท่านก็เคยอายุเท่าเรามาก่อน แล้วก็มีการเจอกับปัญหาหลายสิ่ง แล้วก็มีการสามารถจัดการกับปัญหานั้นอย่างไรด้วยมุมมองอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงนอกจากนี้แล้วอะค่ะ เป็นคำแนะนำสำคัญที่สามารถปรับใช้ได้กับทุกคนในองค์กร ไม่ว่าจะเป็น เอ พี หรือองค์กรอื่นนะคะ เนื่องจากว่าสักวันหนึ่งอะค่ะ ทุกคนก็อาจจะได้รับโอกาสในการเติบโตขึ้นมาเป็นพี่ทีมลีดนะคะ แล้วก็รวมถึงมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น มีน้องๆในทีมที่ต้องดูแล ไม่ว่าตอนนั้นนะคะ คุณจะยังทำงานอยู่ที่ เอ พี หรือว่าไปเติบโตที่อื่นก็ตามค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกคนมาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าได้อะไรมากกว่าที่คาดคิดแน่นอน แล้วก็ได้จากมุมมองของผู้ใหญ่ที่ครั้งหนึ่งท่านก็เคยอายุเท่าเรามาก่อนค่ะ